One News ตรงไปตรงมา
หน่วยแพทย์ทันตกรรมเคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา และค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ออกให้บริการตรวจสุขภาพฟันและช่องปากแก่ชาวบ้าน และทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ชาวบ้านและทหารตามแนวชายแดนเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ขาดโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาล แม้ที่ผ่านมาเหตุการณ์ความไม่สงบจะเริ่มคลี่คลายลงเจ้าหน้าที่บางส่วนได้ถอนกำลังออกไป แต่ปัจจุบันยังคงจัดกำลังทหารมาดูแลอธิปไตยตามแนวชายแดน และดูแลสุขอนามัยไม่เคยขาด
ก็ได้มา บริการทางการแพทย์นะครับให้กับพี่น้องประชาชนรวมทั้งหน่วยทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคการทำฟันอุดฟันถอนฟันการปลูกหินปูน
การเข้าถึงการรักษาพยาบาลจากหน่วยแพทย์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ทหารและประชาชนตามแนวชายแดนเท่านั้น หน่วยแพทย์ทหารเคลื่อนที่ยังให้การรักษาชาวกัมพูชา ในหมู่บ้านสะสุข ตำบลตรอเปียงไป อำเภออันลองเวง จังหวัดอุดรมีชัย หมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ให้เข้ามารับบริการได้ฟรี โดยไม่แบ่งแยก พร้อมทั้งให้ความรู้เรื่องสุขอนามัยทันตกรรมและช่องปากอย่างถูกวิธี
One News ตรงไปตรงมา